Bangkok, Thailand.
จะกินข้าวโพดอีกแล้ว ข้าวโพดหวาน จะเอาเกสรมันออก เกลี้ยง ดูกันเพลินๆจากช่องเนี้ย ดู เพื่อความเพลิดเพลินระลึกถึงอดงอดีต ตอนที่ปลูกข้าวโพดกินเอง เออ ตอนนี้มาอยู่กทมก็ไม่ได้ปลูกจ้ะ วันนี้เราจะหั่นนะ หั่นบางๆ เราจะหั่นเป็นสักสองชั้น เพราะว่า อ่า ถ้าเป็นเม็ดๆน่ะ มันจะเคี้ยวยาก ก็เลยจะหั่นสักสองชั้น อ่ะดูกันเพลินๆเนาะ อ้าว ดูไปเรื่อยเปื่อยเจื่อยแจะ เอ้ย ดี ดูจนกว่าจะหั่นเสร็จ นะ คนดูหน่อยนะ <laughs> เพลินดีไหมล่ะ นะ เราจะหั่นเอาจนจนเกลี้ยงเลยเผื่อเราก็ขูดแบบนี้ด้วยเนี่ย เกลี้ยงไม่เกลี้ยงให้รู้ไป <laughs> เกลี้ยงไม่เหลือนะคะ เออ เออเฮ้ย หั่นต่อ แป๊บนึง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  มาแล้ว หั่นสองชั้น มันจะกระเด็น ก็ก็หั่นไป เห็นไหม มันเพลินจริงๆนะ โอ้ยเนาะ หน้าข้าวโพดเราก็ช่วยกันกินข้าวโพดหน่อยค่ะ เออ เป็นการช่วยเหลือเกษตรกรไปในตัวเนาะอืม หั่นเป็นสองชั้น ไอ้ที่เขาทำอ่ะข้าวโพดคลุกเนยขายอ่ะเขาจะทำเป็นเม็ดๆใช่ไหม เออ มันต้อง ออกแรงเคี้ยว เออ เคี้ยวแล้วอาจจะมีการหลบไปหลบมา นะ อันนี้เรา เม็ดหนึ่งเราหั่นสองรอบเนี่ย เขาก็จะเคี้ยวง่ายขึ้น แต่ อาจจะดูไม่ค่อยสวยอะเนาะ เออ ไม่ว่ากัน อันนี้เราทำกินเองจ้ะ เออ นี่ อุ้ย ให้ดูจน ให้ดูจนหมดเลย ช่องนี้ ดูเพื่อการพักผ่อนด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็น อาหารหรือว่า ผลไม้ที่ราคาไม่แพงนะคะ แพงๆก็อยากกินค่ะ อาหารแพงๆก็อยากกิน แต่ว่างบเรามีจำกัดจ้ะ อีกอย่างเราก็อยู่คนเดียว อืม เห็นไหม สองฝักได้เยอะมากเลย อันนั้นคือเนย อันนี้คือเกลือ เดี๋ยวจะใส่น้ำตาล น้ำตาลทราย กะทิผง พอดีเราไม่มีกะทิน้ำนะ ต่อ ต่อไปเราจะเติมน้ำแล้วจ้ะ เติมน้ำเปล่านิดนึง ข้าวโพดคลุกเนย ก็จะเป็นเมนูที่ คุณหมอเบาหวานมือไม้สั่น อยากจะจ่ายยา เฮ้ยแต่เราไม่ได้กินทุกวันนะ กินวันเว้นวัน ฮะได้อยู่มั้ง อร่อยที่สุด มันเบรกไม่ได้หรอก กินเลยกินเลย เย็นพอกินได้หรือยังเนาะนี่เนาะ เป่าเป่าเอา โอ้ยสวรรค์ สวรรค์บันดาลดลให้เรามา พวกทำขายเขาทำยังไงไปดาไม่ไม่รู้นะ แต่เคยเห็นนะแบบ เหมือนเขาแกะเม็ดอ่ะ อืม แกะเป็นเม็ดเม็ดอ่ะไปนึ่ง แล้วก็มาคลุก เนยคลุกอะไร อืม ขายหน้าโรงเรียนเด็กๆชอบกิน เขาจะใส่แก้วกระดาษมีช้อนให้ หอมหวานมันอร่อยมาก แต่เราจะกินบ่อยไม่ได้นะ อืม ถ้าเรากินเมื่อไหร่เราก็ไปตัดข้าวออก เพราะว่าปกติคนไทยเรากินข้าวเยอะเนาะ อืม เราก็ตัดข้าวออก ให้เหลือสักสองสามคำ เราก็กิน ผักกินปลาไป อืม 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 ไม่ได้ให้ดูตอน ตอนกวนเนาะ เมื่อกี้ก็ใส่ทุกสิ่งทุกอย่างลงไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วก็ตั้งเตาแล้วก็นั่นแหละ ทัพพีคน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 ให้มันสุกให้ดีนั่นแหละสุกใสให้ดีนะ ชิมดู ต้องการเพิ่มอะไร ที่ใส่ให้ดูเมื่อกี้นี่คือ หอมอร่อยหวานมัน perfect ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่มาเยี่ยมชมอะ ข้าวโพดคลุกเนย เนยจืดเนยเค็มก็ได้ อืม ลาไปก่อนเด้อ Thanks so much everyone. Bye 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 bye. อืม